สวัสดีครับ วันนี้ผม PONDY Thailand จะมาทำคลิป เป็นการใช้ เลนส์เสริมนะครับ แล้วก็จะมา VS กับเลนส์หลักนะครับนี่คือใช้เลนส์หลักถ่ายอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะลอง เลนส์หลักนี้จะโดนสวมด้วยเลนส์อันนี้นะครับเนี่ยเลนส์เนี้ยเลนส์ไอเลนส์เขาเรียกว่าเลนส์ตาปลานะครับเราจะใช้อันนี้สวมทับลงไปในเลนส์หลักเลนส์ที่เราถ่ายตอนนี้นะครับ เลนส์หลักนี่อยู่ความละเอียดที่ 48 ล้าน แต่ว่าถ่ายที่ Full HD 30 frame rate พอนะครับ ตอนนี้แสงมันไม่ค่อยดีเลยเขาขอเดินแสงหน่อยนะครับ อันนี้ลองถ่ายดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ Full HD 30 frame rate นิ่งๆอยู่นะครับ ตอนนี้พอได้อยู่ อันนี้เรามาถ่ายกันนอกสถานที่นะครับ เราไม่ได้ถ่ายกันในหมู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้ในหมู่บ้านรู้สึกว่า มีคนเดินผ่านไปผ่านมามันเลยละถ่ายลำบากนะครับ คลิปอันนี้ส่วนหนึ่งคลิปอันเนี้ย จะไปอยู่ในช่องของ PONDY Thailand วันนี้ด้วยนะครับ วันนี้จะลงไปให้ไปใส่คลิปกันในนั้นนะครับ นี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ สภาพเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวเลนส์นะผมจะมีเปลี่ยนเป็น2ชุดนะครับ คือชุดนี้คือ ชุดนี้ เห็นบอกว่า นี่ครับ fisheye เลนส์180 องศานะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ตัว 0.67 x y นะครับ คือมันเป็นเลนส์แบบ อีกแบบหนึ่งแต่ว่านี่เราจะลองสวมดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เริ่มสวมแล้วนะครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นเป็นประมาณนี้ เนี่ยเราก็จะเห็นแบบเหมือนเราใช้ได้เหมือนเราใช้เหมือนเราตาปลาที่อยู่ใน เช่นพวกปลานิลอย่างเงี้ยเอามาใส่อย่างเงี้ยเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย ดูดิสภาพก็จะเป็นแบบ มนๆโค้งๆนะคะเนี่ยดูดิถ้าเราลองเดินนะมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนกล้องหลังของรถยนต์ทั่วไปเลย คือเป็นเลนอย่างนั้นเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยท่านหนึ่งนะครับ โฟกัสไม่ให้ติด <laughs> เป็น โฟกัสไม่ค่อยติดแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะเนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยเดินเดินมันก็เหมือนแบบเหมือนเป็นแบบเดินอยู่ที่แต่ว่านี่ผมเดินไปข้างหน้านะครับ ถ้าเดินถอยหลังก็ไปอย่างนี้ เลนส์ตาปลาจะช่วยได้อย่างหนึ่งคือช่วยโฟกัสได้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะโฟกัสช้าๆหน่อยอันนี้เป็นเลนส์ของเก่านะครับ เป็นเลนส์ในยุคเริ่มต้นเลยว่า ทุกเครื่องสมัยก่อนนะผมคิดว่าแบบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ่ะแต่ก่อนนะมีแค่เลนส์เดียว นี่ก็เลยมีเลนส์ตาปลาขึ้นมาเพื่อให้ช่วยถ่ายรูปได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับวันนี้เลนส์ fisheye 180 องศานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ โฟกัสไม่ติดอ่ะ <laughs> มานี่ครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอเวลาวางเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ใส่เลนส์แล้วนะครับ นี่เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย สักครู่นะครับ เลนส์ 0.67 wide นะครับ เราใช้เลนส์แค่เลนส์นี้พอนะครับ ลองสมดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนเราใช้เลนส์ ultra wide แต่ว่าเราจริงเราไม่ได้ใช้เลนส์ ultra wide ในกล้องเครื่องเราจริงๆ นี่คือเหมือนเป็นการสวมทับนะครับ มันคูณแค่ 0.67 มันไม่ได้ คูณอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่นี่มันเป็นให้มันกว้างขึ้นเนี่ยดูดิ วิวดูกว้างกว้างแต่จริงอ่ะถ้าเราถอดออกมาพูดจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย วิวอย่างแคบ แต่ถ้าเราใส่ปุ๊บ มันก็ช่วยขยายได้นิดนึงเนี่ย ทุกคนลองสังเกตที่เสานะครับเนี่ย ที่เสานะครับ ที่เสางอ9/1เนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าผมใส่เลนส์นี้ปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ภาพ คู่นะครับ ภาพเราก็จะได้เป็นประมาณนี้ก็จะดูกว้างขึ้น จริงๆ กว้างขึ้น ประมาณ 30-40%นะครับ แต่ก็ใช้การได้ดีเหมือนกันแหละ นี่นะครับ เลนส์ก็จะจำกัดอยู่ที่ว่า มันจะเป็นเลนส์กลมๆ มันจะไม่เป็นแบบกว้างๆไร้ขอบเขตอย่างนั้นมันจะไม่มีขึ้นนะมันจะไม่มีการผลิตกันนะครับ นี่นะครับจะให้ทุกคนลองดูนะครับ ผมยืนตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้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 ยตรงเท้าขวาผมอยู่เนี่ย ผมจะเอาอันนี้ไปจ่อเนี่ยครับเนี่ยนี่นะครับ สังเกตที่โฟกัสที่งอ10นะครับ ดูนะครับ ผมใส่เลนส์นะครับ เนี่ยก็จะดูแบบกว้างขึ้น ทุกคนลองสังเกตไอ้ต้นไม้ต้นนี้ดิไอ้ต้นเนี้ยไอ้ต้นที่ผมโฟกัสอยู่ทางซ้ายเนี่ย พอผมใส่เลนส์ปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะดูแบบช่วยขยายมุมมองเราได้นะครับ เลนส์เนี้ยดูมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ดีเลยดีเลยซ้ำไปว่าแบบสำหรับโทรศัพท์ที่มีเลนส์แค่ เลนส์เดียวในกล้องหลัง อย่างเช่น iPhone อย่างเงี้ย iPhone ก็เอาสามารถเอาใช้งานได้นะครับ สะดวกดี มีหลายเลนส์ให้เลือก ไปแล้วครับ ขอจบการทำคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ